เธอทำอะไรอะ
ฉันสนใจดูรถคันนี้ค่ะ
ดูไปก็เท่านั้นแหละ เธอไม่มีสิทธิ์ได้ครอบครองมันหรอก
บท ทำไมพูดกับลูกค้าแบบนั้นล่ะ
ฉลาดหน่อยสิเฟิร์ส ดูสภาพแบบนั้นสิ จะเอาปัญญาที่ไหนมาซื้อรถแพงๆแบบนี้ อย่าไปเสียเวลาเลย
คุณลูกค้าครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าได้จองรถไปหรือเปล่าครับ
ทำไมเหรอคะ ถ้าฉันไม่ได้จองไว้ ก็ไม่มีสิทธิ์ดูรถใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ได้จองไว้เดี๋ยวผมช่วยแนะนำให้นะครับ
เดี๋ยวฉันดูเองก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมช่วยแนะนำให้นะครับ มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอดูคันนี้ค่ะ
ได้ครับ คุณลูกค้าครับ เป็นยังไงบ้างครับ ถ้ามีอะไรสงสัยสอบถามผมได้เลยนะครับ
รถคันนี้ลดได้อีกไหมคะ
รุ่นนี้ลดไม่ได้จริงๆครับ แต่ถ้าคุณลูกค้าสนใจเดี๋ยวผมสอบถามผู้จัดการให้นะครับ
คุณคะ ฉันดูเรื่องมากขนาดนี้ คุณคงไม่รำคาญใช่ไหมคะ แล้วถ้าฉันจะยังไม่ซื้อ คุณจะว่าอะไรหรือเปล่า
ไม่ว่าอะไรหรอกครับ คุณลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อ ผมก็ยินดีต้อนรับครับ เพราะมันคือหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับ
ถ้าอย่างนั้น ฉันขอกลับไปคิดดูก่อนนะคะ ถ้าตัดสินใจได้เมื่อไหร่ จะติดต่อหาคุณค่ะ ว่าแต่คุณชื่ออะไรคะ
ผมชื่อเฟิร์สครับ นี่ครับนามบัตรผม
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงล่ะ ฉันบอกแกแล้วว่ามันไม่มีปัญญาซื้อหรอก
บท หน้าที่ของเราคือการบริการลูกค้านะ ลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าตัดสินใจ
ฉันเข้าใจนะว่าแกต้องการยอด แต่แกก็หัดดูให้เป็นซะบ้าง ว่าลูกค้าที่เขาจะซื้อจริงๆมีแต่คนแต่งตัวดีๆทั้งนั้น สวัสดีค่ะคุณลูกค้า สนใจรถรุ่นไหนคะ
ฉันดูไว้แล้วค่ะ ว่าแต่คุณเฟิร์สอยู่ไหนคะ
ผมอยู่นี่ครับ มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
ฉันอยากได้รถรุ่นนี้สักสิบคันค่ะเลยอยากมาจองกับคุณ
สิบคันเลยเหรอคะ งั้นเชิญด้านนี้ค่ะ
ขอโทษนะคะ ฉันจะจองกับคุณเฟิร์สค่ะ ไม่ใช่คุณ รบกวนคุณเฟิร์สทำสัญญาซื้อขายให้ด้วยนะคะ
ทำไมถึงเลือกจองกับผมล่ะครับ ข้อมูลรถรุ่นนี้ผมไม่เคยแนะนำให้คุณเลยนะครับ
พอดีว่าเจ้านายฉันสั่งมาให้จองกับคุณค่ะ
เจ้านาย อ้าวคุณ สวัสดีครับ ที่ดูไว้ ตัดสินใจได้แล้วใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะบอส
ขอบคุณนะคะคุณพิงค์ที่เป็นธุระให้ฮัลโหลค่ะคุณพิงค์ ฉันตัดสินใจแล้วค่ะว่าจะเอารถรุ่นนี้ ฝากคุณจัดการต่อให้ฉันด้วยนะคะ ฉันดูคนไม่ผิดจริงๆน่าอิจฉาเจ้าของที่นี่นะคะ ที่มีลูกน้องดีๆแบบคุณ จำไว้นะคะ คนเราจะรวยจะจน ไม่ได้วัดกันที่เสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าเครื่องประดับภายนอก อย่าตัดสินคุณค่าของคนเพียงเพราะสิ่งที่คุณเห็น ไม่ว่าฉันจะเป็นใคร คุณจะเป็นใคร เราทุกคนล้วนมีคุณค่าในตัวเองกันทั้งนั้น